บอกข้อสอบกับอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาบอกข้อสอบให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อนะคะเพื่อให้คุณได้เข้าใจและก็สามารถที่จะไปตอบเกี่ยวกับเรื่องของการสอบนายหน้าประกันกันค่ะมาเรามาฟังกันเลยค่ะ ข้อใดหมายถึงผู้มีส่วนได้เสียในเหตุเอาประกันนะคะก็เจ้าของทรัพย์สินมีส่วนได้เสียด้วยไหมคะขอผู้ให้เช่าซื้อมีส่วนหรือเปล่าคะข้อผู้ครอบครองทรัพย์ตามสัญญาเช่างอถูกทุกข้อ คุณคิดว่าข้อใดผู้ที่มีส่วนได้เสียในเหตุการณ์คะก็เจ้าของทรัพย์ชัดเจนค่ะเจ้าของทรัพย์ต้องมีส่วนได้เสียอยู่แล้วเพราะถือว่าเป็นเจ้าของขอผู้ให้การเช่าผู้ให้เช่าซื้อผู้ให้เช่าซื้อก็เป็นถือว่าเป็นผู้กรรมสิทธิ์ถือกรรมสิทธิ์ด้วยเช่นกันฉะนั้นถึงเขาจะเป็นผู้ให้เช่าเขาก็มีกรรมสิทธิ์แล้วก็มีส่วนได้เสียในทรัพย์สินด้วยเช่นกันค่ะข้อผู้ครอบครองทรัพย์ตามสัญญาเช่าไอ้นี่ก็ใช่เลยตามสัญญาเช่าถือว่าเป็นผู้ครอบครองก็ถือว่าเป็นบุคคลมีส่วนได้เสียเช่นกันเห็นไหมข้อนี้ง่ายมากตอบข้อไหนคะตอบงองูถูกทุกข้อค่ะคุณตอบผิดหรือตอบถูกคะข้อนี้เป็นข้อที่ง่ายมากแต่คุณต้องเข้าใจเวลาคุณเจอคำถามคุณจะได้ตอบได้ฉะนั้นความเข้าใจจะเป็นหลักสำคัญที่สุดกับการสอบนายหน้าคุณไม่ต้องท่องจำให้เป็นนกขุนทองแต่คุณต้องจำด้วยและคุณจะต้องรู้และคุณจะต้องเข้าใจไม่จำเป็นต้องเป็นนกขุนทองแต่ถ้าคุณเข้าใจเจอคำถามแบบนี้คุณก็ตอบได้นะคะขอให้ทุกคนสอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกอยากรู้ว่าการติวเป็นยังไงทักมาเดี๋ยวอาจารย์ฉัตรจะติวให้โชคดีสอบผ่านครั้งแรกนะคะโชคดีค่ะ